ค่ำคืนวันพุธที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม อาร์เซน่อลเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ผยองแอสตันวิลล่าเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีดูบอลสนุกลุ้นมันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเจ้าบ้านอาร์เซน่อลเปิดฤดูกาลไปแล้ว สี่ นัดด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมด้วยการเอาชนะรวดทั้ง สี่ นัด โดยนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะน้องใหม่ฟูแล่มไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ปัจจุบันหลังจากฝูงยิงได้ สิบเอ็ด เสียแค่ สาม ประตูเก็บได้ สิบสอง แต้ม ทางฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่าของสตีเวนเจอราร์ดฟอร์มณปัจจุบันถือว่าฟิตฟอร์มจากฤดูกาลที่แล้วพอสมควร โดยสตาร์ทฤดูกาลมาแล้ว สี่ นัดชนะ หนึ่ง แพ้ไปถึง สาม นัด นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับคุณคอนเวสต์แฮมคาบ้านเป็น หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ตารางคะแนนปัจจุบันแข่ง สี่ นัดมี สาม แต้มยิงได้ สาม ประตู เสียไปถึง เจ็ด ประตู รั้งอันดับที่ สิบห้า ของตารางด้านทางฝั่งผู้เล่นบาดเจ็บของปืนใหญ่อาร์เซน่อลต้องรอเช็คสภาพของซินเชนโกที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ส่วนทางฝั่งของปาเต้และเอเนนี่ยังมีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงเล่นได้ ทางฝั่งแอสตันวิลล่าต้องรอเช็คความฟิตของคาเมรอนอาร์เชอร์ดาวรุ่งกับไทรอนมิงกองหลังทีมชาติอังกฤษ ส่วนทางฝั่งของเดียโก้คาร์ลอสกองหลังตัวใหม่ได้รับอาการบาดเจ็บยาวไม่สามารถลงเล่นได้เกมนี้โดยฟอร์มที่ผ่านมาต้องยกให้ทางฝั่งเจ้าบ้านไอ้ปืนใหญ่เหนือกว่าแอสตันวิลล่าเป็นอย่างมากณปัจจุบัน เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นฝั่งอาร์เซน่อลชนะทั้งไปและกลับ สาม ประตูต่อหนึ่งและ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเจ้าบ้านแล้วยังไงแอสตันวิลล่าต้องกัดฟันอยู่พอสมควร ทีเด็ดสเต็ปเข้าวินฟันธงอาร์เซน่อลนอนมา สาม ประตูต่อศูนย์ ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมทีเด็ดสเต็ปเข้าวินด้วยนะครับ ดูบอลสนุกลุ้นมันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ลาก่อนสวัสดีครับ